เอายังถามเอง เริ่มเริ่มเอาเริ่มเริ่มแล้วเริ่ม ไอโอแล้ว
เขาวิ่งไปกันหมดแล้ว
ผีผีดูผีดูผีวิ่งอ่ะผีวิ่งใครแล้วน่ะ
ยังไม่ถึงยังไม่ถึงถังขยะครับยังไม่ถึงถังขยะ
เฮ้ยแตกแล้ว
ถึงถังขยะแล้วถึงถังขยะแล้วโอเค
มันปืนอะไรวะ
ฝากฝากฝากดูดิ
หน้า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 ระเบิดขวดเชียร์เชียร์หน้าหน้าเขาคนนึงทางขวา
ไม่น่าจะโดน
เฮ้ยถอยเฮ้ยถอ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 ย
บ้านหน้าพี่คิมตัวนึงครับ
โอเคครับเดี๋ยวไม่เชียร์เซฟมาแล้วชาร์จแล้วชาร์จแล้วมันชาร์จแล้ว เชียร์โล่โล่ โอ้ ติดเพื่อนนะเฮ้ยโทษโทษ
พี่ออฟพี่ออฟมาแล้วพี่พี่ออฟอยู่บ้านหลังบ้านหลังบังเกอร์พี่
หลังไหนหลังไหน
เนี่ยพี่เดี๋ยวผม หน้าพี่บ้านนั้นอ่ะ
โอ้โหนะสะคอน
ถอยขึ้นมาช่วย ขยับขึ้นมาช่วยรักนะคือหน่อยได้ไหมครับถึงเจ็ดอ่ะ
โอ้ผมน่าจะเอาปืนคนด้วย
สวยสวย
เก็บเก็บที่พี่ได้อะแต่ว่าไม่ทันแล้วใช่ไหม
ขยับขึ้นมา
เออพี่เห็นตั้มแล้วตั้มอยู่ซ้ายมือเจอแล้วอะไรคือตรงบังเกอร์นั่นแหละ ตรงบังเกอร์ล่ะ นั่นแหละ
พี่อ๊อฟมาฝั่งผมแล้วพี่
ฝั่งไหนฝั่งเชียร์เหรอ
ฝั่งเซฟฝั่งผมฝั่งเซฟ ฝั่งเซฟสกาเลต
รักรักได้คือเหรอ
พี่ตั้มเล่นปืนอะไรเห็นแกยิงมาไหมพี่
วี เอส มั้ง
ผมเห็นพี่ออฟแล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหน
สองตัวพี่
พี่มิก
นั่นแหละพี่อยู่ข้างหลัง
หลังบ้านครับ
พี่ผม ผมเห็น
ไปไหน
จะยืมทนายยิงพี่ออฟว่ายังไง
เซฟเซฟบ้านบ้านบ้านตรงนี้ปะ
เก็บไปสี่ตัว
เชียร์ฝั่งฝั่งนู้นวิ่งมาบอกด้วยนะฝั่งเรา
อ้าวถ้าเราสี่ถ้าเราสี่เขาเขาต้องดันนะพี่
แล้วเขาเขาเหลือกี่คนเนี่ย
เขาเหลือสามพี่
มันโดดอยู่มันมันรับมันรับอย่างเดียวระวังระวังแป๊บนึงแป๊บนึง
พี่พี่พี่อัพโดดฉี่ออกมาแล้วพี่เริ่มเริ่มโดดฉี่ออกมาแล้ว
อยู่อยู่บ้านหลังที่สามอีกตัวหนึ่ง หน้าใครนะหน้าใครนะ
หน้าหน้าละอีกหน้าละอีกคือป่ะใช่ไหมฝั่งซ้ายอ่ะ
สองตัวครับฝั่งซ้าย
มาแล้วมาแล้ว
พี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้ว
บ้านหลังที่สองกับบ้านหลังที่สามครับ
ออกมาแล้วออกมาแล้ว ตาย
สวยพี่
ตายตายหนึ่ง
สวยครับสวยครับพี่
ตัวบ้านหลังที่สาม
เซฟหน้าหน้าหน้ามีป่ะ
อยู่บ้านผมพี่
อยู่ อยู่หน้าหน้าบ้านเชียร์
บ้านหลังที่สามอะบ้านใครน่ะฝั่งซ้ายน่ะ
ออฟออฟปืนออฟฟันไหนใช่ป่ะ
เฮ้ย
ผมว่าพี่
น้าสากรอย่าลงไปดิ แป๊บนึง
ผมว่าเดี๋ยวผมไปอยู่ช่วยเชียร์เลยพี่
ก็ได้ก็ได้
ผมไปอยู่บ้านข้างหน้าเนี่ย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมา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 ใครวะ
มันมันมีคนเก็บหัวจะ
เชียร์อ้อมแล้ว เออแป๊บนึงแป๊บนึง
พี่ก็ลงมาเก็บของอะผมยิงไม่ถูกอะ
โอ้
เฮ้ยใครลงมาอย่าเพิ่งลงมาสินั่นน่ะฝั่งนู้นน่ะเขาลงมาแล้วน่ะ
เดี๋ยวผมบอกเองพี่
เอออย่าเพิ่งลงมาสิ
เดี๋ยวผมขึ้นไปบอกเอง
มัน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 พี่ไม่รู้อ่ะอย่ามันวิ่งกันมั่ว ไม่รู้ใครตายมั่งอ่ะน่ะ โอ้วิ่งไม่เก็บของละดูดินั่นน่ะไปเต็มตัวน่ะนั่นน่ะ
ช่วยยิงก่อน
นั่นน่ะเชียร์เชียร์ยิงทำไม
อ้าวไม่รู้อ่ะมันออกมาแล้ว
เออพี่ก็ไม่รู้อ่ะไม่รู้ว่าใครเป็นใครเนี่ย
เนี่ยพี่ไอพี่ป๊อปกับไอพี่ไอตายแล้ว
เหลือใครมั่งอ่ะลองเช็คดูดิว่าตายกี่คนละ
ตายไปสี่พี่ตายไปห้าพี่ตายไปห้าตายไปห้า
เข้าทางซ้ายเข้าบอกบอกกันนะ
เชียร์เชียร์อยู่อยู่ฝั่งฝั่งเดียวกับเชียร์นั่นแหละมันรอรอเชียร์อยู่แต่ว่าอย่าเพิ่ง
เชียร์อยู่ไหนเชียร์ชื่ออะไร
อยู่บ้านทางขวา ระเบิด
เออบ้านทางขวาบ้านบ้านทางซ้ายก็มีดักเหมือนกันเท่าเท่ากัน
ใครฟันไหนตายยังอ่ะฟันไหนอ่ะ
ตอนไหนตายแล้วไงพี่ออฟถือไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้สิ
ระวังระวังจะออกแล้วจะออกมาแล้ว ออกมาแล้ว
เฮ้ยพี่ป๊อปไม่ตาย
ป๊อปอะไอ้ป๊อปอะไอ้ป๊อปยังไม่ตายเนี่ย ไอ้ป๊อปไปอยู่หน้าหน้าระเบิดขวดเออ
ตายตายเหลือคนเดียวเหลือคนเดียว
เหลือตรงนู้นอะ
ลุมลุมลุม
ใครยิงป๊อปอะเมื่อกี้อยู่บ้านบ้านหลังที่ยิงไอ้ป๊อปมานั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละ
ตามตาม
ตายตายพี่ตายตาย
นะ
เรียบร้อย
กลับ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 
ร้อยผมเก็บของก่อน